สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด น้าค่อมชวนชื่น ได้จากไปอย่างสงบ หลังโคม่า ไม่ตอบสนองต่อการรักษา จากไปอย่างไม่มีวันกลับ สร้างความเสียใจต่อบรรดาคนรอบข้างและคนที่รักอย่างมาก สำหรับค่อมชวนชื่น หรือที่ทุกคนเรียกว่า น้าค่อม ตลกชื่อดัง ผู้ที่มีคำพูดติดปากเป็นเอกลักษณ์ ที่ไม่ว่าใครได้เจอ มักจะขอให้ด่าสักหนึ่งครั้ง โดยน้าค่อมได้จากไปอย่างสงบ เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ของเช้าวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากมีภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ ด้านลูกสาวไอซ์ณพัชรินทร์ ลูกสาวของน้าค่อม ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางเพจค่อมชวนชื่น ว่าคุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ โดยก่อนหน้านี้น้าค่อมป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ก่อนที่เชื้อจะลงปอด อาการปอดอักเสบ ไตวายเฉียบพลัน จนต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ฟอกไต ก่อนจะย้ายจากโรงพยาบาลวิภาราม ไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ ตามที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้ เราก็ต้องขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของน้าค่อมชวนชื่นด้วยนะคะ ประวัติของน้าค่อมนั้น น้าค่อมชวนชื่นได้มีชื่อจริงว่า อาคมปีดากุล เกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นนักแสดงตลกชาวไทย และเป็นอดีตสมาชิกตลก คณะชวนชื่น วงการบันเทิงมักจะเรียกติดปากว่า น้าเหยิน หลังจากเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง น้าค่อมตัดสินใจเลิกเรียน และไปเป็นลิเกตามอาชีพของพ่อแม่ ด้วยการเป็นตัวโจ๊ก การเป็นตัวโจ๊กในคณะลิเก ทำให้น้าค่อม ได้มีชีวิตความเป็นอยู่สุขสบาย และมีชื่อเสียงพอสมควร ตั้งแต่วัยรุ่น แต่พอเริ่มโต น้าค่อมก็ได้เข้าสู่การเป็นตลกด้วยการชักชวนของจิ้มชวนชื่น ซึ่งน้าค่อมได้มีการยึดอาชีพตลกมานานกว่า ยี่สิบ ปี ผ่านมาแล้ว ทั้งงานละคร และภาพยนตร์ แบบนับไม่ถ้วน ซึ่งผลงานการแสดงที่สร้างชื่อเสียง และแจ้งเกิดให้กับน้าค่อม คือเรื่องเจ็ดประจันบาน โดยมีเฉลิมวงพิมพ์เป็นผู้กำกับ และน้าค่อมเป็นหนึ่งในนักแสดง ซึ่งทำรายได้ถึง ห้าสิบแปดจุดสามศูนย์ ล้านบาท ต่อมาจึงมีการสร้างภาพยนตร์ภาคต่อ ก็คือเจ็ดประจันบานสอง เพราะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีงานเยอะ ครั้งหนึ่งน้าค่อม ตื่นมาพร้อมอาการที่ผิดปกติ ปากเบี้ยว สมองเบลอ หลงทิศ ทำให้คนสนิท ได้รีบพาน้าค่อมไปหาหมอ และพบว่า น้าค่อมมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบ และปอดอักเสบ ต้องเข้ารับการรักษาโดยด่วน น้าค่อมรักษาตัวจนอาการดีขึ้น และเมื่อออกจากโรงพยาบาล ก็ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เพื่อที่จะได้อยู่ดูแลหลานสาว ที่น้าค่อมสุดรักดั่งดวงแก้วตาดวงใจ น้าค่อมชวนชื่นกลายเป็นตลกชื่อดัง ที่คนไทยรัก และชื่นชอบเป็นอย่างมาก ซึ่งน้าค่อมจะมีวลีเด็ดที่ชอบพูดอยู่เสมอว่า ไอสัตว์ ซึ่งประโยคนี้คนส่วนใหญ่ ชอบเอาไปใช้แซวในโลกโซเชียลอยู่เสมอ และเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกสาวน้าค่อมได้มีการแจ้งผ่านอินสตาแกรมว่า คุณพ่อติดโควิด สิบเก้า และกำลังเข้ารับการรักษาตัวอยู่ ซึ่งอาการป่วยของน้าค่อม ค่อยๆทรุดลง จนในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกสาวได้มีการแจ้งว่า คุณพ่อเชื้อลงปอด และต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ แต่อาการของน้าค่อมก็ไม่ดีขึ้น จากนั้นในช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกสาวได้มีการโพสต์ข้อความแจ้งผ่านแฟนเพจว่า อัปเดตอาการคุณพ่อนะคะ ตอนนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ ซึ่งทางทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจจะไม่ช่วย ร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำ ยากดภูมิอื่นๆก็ให้ไม่ได้ เนื่องจากมีอาการติดเชื้อ อาจจะทำให้แย่กว่าเดิม และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น การปั๊มหัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว แฮชแท็กภาวนา และสวดมนต์ให้คุณพ่อ ก่อนที่เช้าวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลูกสาวของน้าค่อมก็ได้แจ้งข่าวร้ายต่อแฟนคลับของน้าค่อมทั้งประเทศว่า คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ สร้างความเสียใจต่อแฟนคลับทั้งประเทศเป็นอย่างมาก ด้านชีวิตสมรสของค่อมชวนชื่น ได้มีการสมรสกับนางประภาสีปีดากุล มีบุตรสามคน คือคนแรก ณภัชรินทร์ ไพบูลย์รัตนกิจ หรือจีรนันท์ปีดากุล คนที่สอง กิตปีดากุล คนที่สาม วิธานปีดากุล แม้วันนี้โควิด สิบเก้า จะพรากชีวิตน้าค่อมชวนชื่น จากคนไทยไปตลอดกาล แต่น้าค่อมจะอยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดไป ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้าค่อมอีกครั้งนะคะ